สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินเชอร์รี่นำกันค่ะ กินเชอร์รี่ก่อนนอนค่ะพี่น้อง แล้วก็ชาค่ะพี่น้อง ชาเขียว มาค่ะมา อร่อย แก้วชางามบ่พี่น้อง เพื่อนสาวอาลี ให้เป็นของขวัญค่ะ ของขวัญวันคริสต์มาส พี่น้องมากินเชอร์รี่นำกัน เหลือบ่หลายจ้ะ เหลือแค่นี้แหละ อันที่ซื้อมาจากมื้อนั้นเท่าไหร่ล่ะ กิโลหนึ่ง <laughs> กินไปกินมาเหลือเท่านี้แหละพี่น้อง ฉ่ำมาคักเลย พี่น้อง ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 20 นาทีค่ะ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง จะกินผลไม้ก่อนนอนซุมื้อพี่น้อง กินผลไม้แล้วกินชาค่ะ บ้านหลังนี่ กินข้าวแล้ว ก่อนนอนสักพัก สิจัดผลไม้เสิร์ฟ ต้มชาให้ตาแล้วก็จัดผลไม้ ผลไม้รวม องุ่นอิหยังใส่ องุ่น ลูกพีช ลูกแพร ลูกท้อ มีหยังก็จัดใส่จานให้ลาวจ้ะ แล้วก็เฮ็ดชา ชาเขียวให้ลาว พวกดูข่อยก็แล้วแต่สิกินจ้ะ นั่งกินคนละมุม พี่น้องจ้า มื้อหนึ่งก็ผ่านไปไวไว ตอนเช้าแล้ว กินข้าวเที่ยง บ่าย บ่ายแล้วมันก็ค่ำอย่างไวเลยพี่น้อง เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ โอ้ย วันหยุดนี่ผ่านไปไวคัก บางมื้อไปเฮ็ดงานรู้สึกว่ามันโดนพี่น้องจ้า อันนี้แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง ยิ่งมื้อใดเมื่อยๆ เด้อพี่น้อง เวลาตัดผม มันรู้สึกว่ามันโดน <laughs> อยากกลับบ้านนะ ร่างกายมันก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง อายุมากขึ้นแล้ว มันก็สิรู้สึกเมื่อยไวจั่งซี้นะ บ่คือตอนเฮาเป็นสาวเป็นหนุ่มเนาะ ค่ะ มันสินั่นเลย มันสิให้สัญญาณเลยว่ามันเหนื่อยเร็ว ยิ่งเราทำแบบทำงานที่บ้านด้วยเนาะ เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังจั่งซี้พี่น้อง มันก็เลยแบบว่า นอนดึกนะ นอนบ่พอ นอนบ่พอนี่ เวลาไป <laughs> ทำงานมันสิรู้สึกแบบปวดหัวเวียนหัวจั่งซี้นะ ค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละพี่น้อง คันรู้สึกเมื่อยจั่งซี้ มันสิรู้สึกว่าบางมื้อหนึ่งมันผ่านไปอย่างแบบช้านะ คันมื้อใดสดชื่นนี่ มันก็สิรู้สึกไวๆ ไวๆ อย่างใด มันจะประมาณนั้น มาดื่มชานำกันค่ะ กินเอา กินเอาพี่น้อง มันแซ่บ โอเค พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า เป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ ดื่มชาแล้วก็จะลาไปนะ อร่อย ขอลาไปนอนกันนะพี่น้อง สิไปเบิ่งหนังจักประมาณ 10 นาทีแล้วก็นอนจ้ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย